มา stream Free Fire กันไหมล่ะมา stream Free Fire กันไหมล่ะ
ที่รักแหละ
เย้ เขินก็บอกมึงอ่ะ
ผัวกูตายแล้วเดี๋ยวกูหากิ๊กใหม่ก่อน
ปากดี อะไรเอ่ยแซ่บที่สุดปากอีเจ้าเนี่ยแซ่บสัตว์
เคยลองแล้วเหรอ วิดีโอนี้นะคะอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะคะ มีคำพูดที่ไม่สุภาพนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบสาม ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะคะ แหนมันแต่งงานยังไง
ก็เข้าหอแค่นั้นแหละจัดกันสักรอบก็จบละ ส่งไปเละ
แหนดูตรงไหน
ดูตรงเพื่อนอะ
ตรงเพื่อน อ๋อ นี่ไงเขาแต่งงาน อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เอง ต้องการเป็นคู่รักกับคุณ ไปอีกระดับกับระบบคู่รักที่พร้อมฝ่ามรสุมไปด้วยกันทุกที่ อ๋อ มันแต่งงานนี้นี่เอง แล้วกูต้องทำไงต่อ
ตอนนี้ เราได้ทำการแอดผัวไปเรียบร้อยแล้วเขาก็รับผัวเราแล้วนะ
<laughs> เฮ้ย มันแสดงคู่รักได้ด้วยว่ะ ไหนไหนมันมันแสดงตรงไหนวะอันนี้หรือเปล่า
ไหนลอง
แสดงอย่างนี้เหรอ
ไม่อันนั้นมันขึ้นอยู่แล้วมันปกติอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูแลดูแลนี่ไงไอหัวใจนี่ไงเป็นซองๆอ่ะ
ไหนหัวใจซองซอง
นี่ไงเออ น่าจะใช่นะ
ไปไปที่เพื่อน
อย่าล้าง <laughs> โอ้โหมีอย่าล้างด้วย
ไหนไหนไหนอย่าล้างอยู่ไหน
ข้างบนไงรูปโซ่อะ
อ๋อ มีการหย่าด้วย วันไหนกูเบื่อมึงแล้วกูก็จะมาหย่ากับมึง
ตีนยันนะเฮ้ยมีวันครบรอบด้วยวะเธอ
เฮ้ยเจ๋งว่ะไหนเธออ่านตรงไหน
ไอ้คู่รักอะที่มันเป็น question mark อะมึงไม่เห็นเหรอไอ้ตัวคู่รักสีเขียว
อ๋อ
ไปที่โบนัส
นี่ไงเมื่อจับสีทีมพร้อมคู่แต่งงานของคุณเพื่อนร่วมทีมจะมองเห็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์ เยสมันจะไปโชว์ให้คนอื่นเห็นด้วย รางวัลทุกอย่างจะถูกเพิ่มขึ้นสองเท่าในวันครบรอบ มีด้วยว่ะและอย่าล้างอ่ะ หากมีการลบเพื่อนจากรายชื่อเพื่อน ความสัมพันธ์ทั้งหมดจะถูกยุติโดยทันที อ๋อ ลบเพื่อนออกก็คือถือว่าจบ นี่มีปฏิทินให้ด้วย
ที่
วันที่เราแต่งงานกัน เออ น่ารักดีว่ะ น่ารักน่ารัก
เอาให้กูโดดเถอะถ้างั้นละก็หอนาฬิกาแม่งเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
ไปดูปีกเขาดูปีกเขา ปีกเขาดีปะ
อืม เท่ตายอะมีปีก เดี๋ยวก็ตายแล้ว อ
เชี่ยทำไมมันลีงวะ
อ่ะมาลงอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้โหเจอตัวบนเข้าหัวไปแล้วเม็ดนึง
เดี๋ยวกูจะไปช่วยมึงเอง อย่าทำใจดีๆไว้นะ กดอะไรอะกดอะไร กด วี
กดที
กูไม่ได้เล่นนาน กูลืม
ต้องการยาตอนนั้น
มาอยู่ข้างๆเขานี่ มาอยู่ข้างๆเขานี่ เดี๋ยวเขาเปิดวงให้นะตัวทีเหรอ ไม่ใช่ตัว อี โอ้โหได้ยินเสียงตีนใครเนี่ย
โอ้โหอีกแยะ
โอ๊ย ทำไมกูกากจังอะ
ต้นไม้ บอทเนี่ยไอ้เหี้ย
ต้องฝึกเล่นเนี่ย ไม่ได้เล่นนานไม่ลืมหมดแล้ว
ก็ใช่ไง จะบอกว่าเล่นฟรีไฟ
นิ้วไม่ไป
มา stream Free Fire กันที่รักมา stream Free Fire กันที่รัก
ที่รักแหละ
เย้ เขินก็บอกมึงอ่ะ
กูจะอ้วกน้ำเน่า
แต่
เอาสกาไหม
ใช้อยู่เธอเอาจะเอากระสุนเปล่า
เอา
แล้ว
เอาเฮ่ ตัวข้างบนเหรอ
เฮ้ยเฮีย โอ้โหกดให้มั่งเลยเฮลโหล
เอาเฮ่เฮ่เฮ่ เอากูกูจะเอาที่ที่พุงมันเฉย ตัวบนตัวบน
มีตัวบนอีกเหรอ
เออมันเยอะจังอะ ต้นไม้นั่นใช่ปะ ไม่ใช่เอาเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูจะแตกกูจะแตก
บนเพื่อนต้นไม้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  เอ้า โอ้โหทำไมแตกเลยอ่ะ
กูตายเลย
กูสั่งมาเปิดวงให้แล้วใช่ไหม
ไหนดูตรงไหนความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น
ด้วยสถานะผัว ก็ต้องเพื่อนไงเออมันก็จะมีผัวอยู่ด้วยใช่ไหม
เรียกคู่แต่งงานผัวอะไรยังไม่ได้กันเลย อ๋อเพิ่มขึ้นนิดเดียวเนี่ยนะ
ต่อเปล่าต่อดิจังหวะนี้ต้องต่อแล้วเราต้องเพิ่มความสัมพันธ์ของเราให้เยอะขึ้นกว่านี้นะ
กูต้องเล่นกับมึงวันละกี่นาทีเนี่ยมันถึงจะขึ้นเนี่ย
ห้าชั่วโมงก็พอละ
ชั่วโมงเดียวพอ
เข้าเกมก็หมดไปยี่สิบนาทีเลยสัตว์
<laughs>
ได้เล่นเกมเดียวอ่ะหอนาฬิกาเดือดเดือดขอเดือดไม่ได้เออ ลงมายิงเลยไงชอบชอบตายเลยแล้วก็ไปเริ่มเล่นใหม่ พี่ไหนก็จอพี่ผม
ฝั่งนู้นมีคนนะ นี่นี่ ช่วยกูยิงหน่อยสิเพื่อนฮัลโหล เออกูลืมเปิดไมค์เขาจะได้ยินกูด้วยไงอ่ะ เฮ้ย เอส เค เอส ก็น่าเล่นกูเปลี่ยนออกอซ่าเป็น เอส เค เอส ดีกว่ายังไม่ได้ลองแม่งก็เปลี่ยนแหละกูอะไรใจจัด
ยังไม่ได้ลองของดีก็จะเปลี่ยนใจซะแล้ว
กูหมายถึงปืน มึงอะหมายถึงอะไร เขารู้สึกเขาพูดไม่ชัดเลยอะเขาไปปรับฟันมาเนี่ย
ลูกครึ่งไง พม่า
เดี๋ยวกูฟันคอขาดเลย
ใครจะฟันใครมึงเห็นดาบกูยัง
นะ
มึงคิดว่าเท่เหรอ
แน่นอนมึงมีปะล่ะ
มึงรู้จักมีดหมอปะแล้วมึงมีปะล่ะของกูมึงมีปะล่ะเออมีดีแค่ไม่ควันนะมึงอะ
มึงมีปะล่ะ เออมีจริงด้วย <laughs> แล้วมีดมึงมีไหมมีดมึงมีเหมือนกูหรือเปล่า
แล้วมึงมีมีดแบบกูเปล่ามีดทรงไม่ธรรมดาเหมือีนกูมีเปล่า
กูไม่ม มีดมึงไม่มีควันอะ
พอดีกูใช้ทฤษฎีฟิสิกส์อะนะแบบว่ามีดมีดที่ไหนมีควันวะกูถาม
เท่อะทำไมอะ
อะไรเอ่ยแซ่บที่สุดปากอีเจ้าเนี่ยแซ่บสัตว์
เคยลองแล้วเหรอ
กูลองมึงทำไมได้ยิงดีจังวะให้ โอ้กูไม่ได้คิวเลยสัตว์
ตามึงไม่ดีไง
ติดนิสัยมึงเนี่ยแหละ
เล่นฟรีไฟแล้วปากหมาหมาหมาก็เล่น จี ที เอ เยอะเลยนะมึงอะ
ได้สันดานมึงมาเนี่ย โอ้โหสองนัดนะครับโทษที
กูก็พูดเพราะตั้งแต่กูมาเจอมึงเนี่ยแหละ
หลังห้อง กูน่ะติดมึงอย่าเถียง
เฮ้ยมีคนยิงปืนกูยังไม่มีปืนเลย
นี่มามามาตรงเขานี่มาตรงเขา
แล้วมึงวิ่งไปไหนเนี่ย
นี่กล่องข้างล่างเลยเหลือง
เฮ้ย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 มีตัวมีตัวเห็นนั้น
โอ้โหอย่าไปเปิดจุดสิมันอยู่ไกลเกิน
กูอยากยิงอ่ะ
บ้านมึงเอาปืนชาร์จยิงร้อยเมตรเหรอ
<laughs> ก็ได้อยู่นะ
ได้เลยได้ตายดิ โอ้ข้างหลังสองวิ่งผ่านมาได้ไงวะ
มันซุ่มอยู่เปล่า
เฮ้ยชิบหายโดน
ไหน
ต้นไม้ หมวกแตกเลย
ล้มล้ม
ซ้ำดีรอเลย
ทำไมกูยิงไม่โดนหัวเลยเนี่ย เอาเฮ้
โอ้โห บูดาว ไม่ต้องไม่ต้องรอรอรอยิงรอยิงรอยิงอย่าชุบรอยิงมาแล้ว ผมมัน
ตายแล้วฮัลโหลช่วยมึงไม่ได้เลย ผัวกูตายแล้วเดี๋ยวกูหากิ๊กใหม่ก่อน
ปากดี
เชี่ย อืมสองตัว อือหือ
จัดมันเลยจัดมัน เอ้ยทำไมเมียกูก๊อตจังวะ
มันฟุก เอ้า อะไรอ่ะ
<laughs>
มัน อ๋อ มันอยู่ข้างล่าง เอ้ย
ยิงเร็วกู
ให้กู มึงอย่าแย่ง เอ๊ะ มีแค่เนี้ย
จะขึ้นมาด้วยกันเพื่อ
มึงนั่นแหละตามกูมาทำไม
ตามเดี๋ยวกูขึ้นไปก่อนมึง
<laughs> กูขึ้นมาก่อน
กูขึ้นก่อนอย่าเถียงดิกูต้องขึ้นก่อนมึงขึ้นทีหลัง เดี๋ยวมึงจะขึ้นก่อน
กูบอกกูขึ้นก่อน เมื่อกี้กูขึ้นก่อน มึงอะแย่งกู
กูต้องขึ้นก่อน มึงมึงขึ้นก่อนมันก็รอบเดียวเองดิ
อะไร อะไรรอบเดียว ฮะ ฮะ ฮะ
อะไรอะไร
กูพูดดีๆดิ
คน
ชิบหาย กูยังไม่มีปืนเลย เธอ
อ๋อมันลงแล้วนี่หว่า
เขาไม่มีปืน
เสร็จกูหมด
กระเป๋าก็ไม่มี
นอนมีปีกละ
อย่างเถาเรียกเตงน้อน
ไม่ต้องพูดอีแก
<laughs> มึงรู้อายุกูเหรอฮะ ฮะ กูถามหน่อย ลองกูอีแก
มึงแก่กว่ากูอะ แก่กว่ากูอะกูมั่นใจมาก
มึงเอาอะไรมามั่น มั่นหน้ามั่นตาเธอ
กูมั่นใจอย่างมากถึงมากๆและมากที่สุดว่ามึงแก่กว่ากูอีเถ่า
โถเอ้ย
<laughs> เอาแซ่บใช่ไหม
เถาไม่เถาไม่รู้อะถ้ามึงก็ติดกูอะเออ
กูก็กำลังจะพูดเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยคน กูเองกูวิ่งไป
กูตกใจหมด
เฮ้ยคนคนจริงอันนี้จริงจัง
น่ะ เดี๋ยวกูนึกว่ามึงล้อเล่น วิ่งไปเลยกูกินเห็ดก่อน
โอ้โหลองกินเห็ดกูกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูเลือกปืนไม่ทันยู ยิงมันเออสวยชุบหน่อยมีตัวเดียว ชุบก่อนฮัลโหล
นิ้วกูช้ามากเลย กูเล่นไม่คล่องเลยเอาจริงๆนี่อยู่ดีๆ เดี๋ยวกูเปิดนี่ให้ เนี่ยมาเก็บยามาเก็บไอวอลเนี่ยเธอ
แบบ อยู่ ก็
เอาเอาเอา
โอ้โห อุ้ยดอก
เอาเฮ้ย
ค้างเมาค้าง
เออเมาค้างอ่ะ
กดเดิน
เอาเฮ้ย
มาชุบกูหน่อยมาชุบกูมาชุบกู
ทำไมเป็นเงี้ย เออกำลังไป ทำใจดีๆไว้
แล้วทำไมกูต้องตายแล้วมันก็ยิงได้ตลอดมึงเป็นโรคอะไรนะฮะ เอากูเป็นตัวล่อเออ
<laughs> มียาไหม บื้อไอ้มึงอ่ะ
จุ่มกัน <laughs>
อะไรจุ่มอะไร
ผมนั่งเอาหัวจุ่มกัน
ชื่อจี ที เอนะฮัลโหล เอ้ยมันจุ่มได้นะจีมันมันจุ่มใน
กูไม่
Free Fire ได้นะเว้ย กูเคยเห็นเขาทำกัน
มันก็ สรรหา
จริงไอ้ไอ้ท่าเต้นนะเอาผสมกันนะกูเคยเห็นเขาทำกันอยู่นะเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตายปีกมึงยิ่งใหญ่ๆอยู่
เออกูว่ากูตายบ่อยเพราะปีกนี่แหละเหมือนเดิมอะ
เอาเอาเฮ้ยระวังระวังจีเสียงสไน เขาเจอตัวแล้วเห็นละ
เสร็จละ ไปยิงไปต่อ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 ต่อให้มันมาต่อให้มันมากูซ้ำกูซ้ำ
ตายละ หาลูกกับเธอ
ลูกเลยให้ได้ค่อยมีลูก
ไปหาท่าไปไปหาท่าจุ่มไปท่าจุ่มในฟรีฟายอ่ะจุ่มจุ่มกันเสร็จแล้วก็หาลูกโอเคไหม
ใครจะมาเป็นลูกให้เรา
เออไม่มีเด็กแถวบ้านมึงเหรอที่มันเล่นเกมทุกวันนะมีปะ
น้องกูเนี่ยเล่นโคตรเก่งเลยสัตว์เก่งกว่ากูอีก
น้องแท้ๆอะนะ
เลยก็ ไม่แท้ไม่แท้
เออไปเอาน้องเองเป็นลูกดิ
ก็สาม